กิ้วกิ้วกาบกาบสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวย้งวันนี้จะมารีวิวนี่นะฮะ ซาหริ่มนะซาหริ่มขนมไทยโบราณนะฮะ สูตรการทำซาหริ่มเดี๋ยวจะเขียนไปใต้คลิปแล้วเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยฮะ นะซาหริ่ม ขนมไทยโบราณอร่อยๆน่ารับประทานนะ นี่นะ ซาหริ่มนะส่วนประกอบต่างๆในการทำซาหริ่มเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปแล้วเพื่อนๆไปชมและทำรับประทานได้เลยจ้ะ
เขียวไม่ผ่านแล้วเมื่อวานไม่ผ่าน
ซาหริ่มส่วนใหญ่ก็จะใส่สี นะสามสีนะฮะที่นิยมกันก็สีชมพูสีขาวแล้วก็สีเขียวนะ ถ้าเป็นสีขาวก็ไม่ต้องใส่สีนะก็จะมีสีเขียวกับสีชมพู นะ ซาหริ่มนะ เวลาเราจะทานซาหริ่มเราก็จะต้อง ใส่ กับกะทิแล้วก็น้ำเชื่อมนะ นี่นะฮะราดกะทิ แล้วก็น้ำเชื่อมลงไป เมนูอร่อยๆน่ารับประทานนะเดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆในการทำซาหริ่มจะเขียนไว้ใต้คลิปแล้วเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยจ้ะ เมนูอร่อยๆน่ารับประทานนะ เมนูซาหริ่ม นะ ขนมไทยโบราณนะครับ อร่อยอร่อยน่ารับประทานได้เดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆจะเขียนไว้ใต้คลิปเพื่อชมและทำรับประทานได้เลยฮะกับครัวคุณย้งรับรองสูตรเด็ดนะฮะครัวคุณย้งนะครับ เมนูอร่อยๆน่ารับประทานนะ ซาหริ่มนะ เมนูอร่อยๆน่ารับประทานนะส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปแล้วเพื่อ ชมและทำรับประทาน เมนูอร่อย เมนูอร่อยๆอ่ะส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปแล้วเพื่อนๆไปชมและทำรับประทานได้เลยครับ ส่วนประกอบในการทำเส้นซาหริ่มจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ บางคนก็ทานกับ น้ำแข็งนะ แล้วแต่ นะ เมนูอร่อยๆน่ารับประทานนะ เมนูอร่อยซาหริ่มนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆในการทำซาหริ่มนะเส้นซาหริ่มจะเก็บไว้ใต้คลิปแล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งยิ่งเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไปอ๋อแล้วอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละปิ้วๆ